ณตอนนี้คนสมัครยังน้อยอยู่
ครับ
ทำยังไงให้ ให้ฮั้วกันเกิดยากที่สุด
ในฐานะนักข่าวสายการเมืองนะผมมองว่าไม่ว่าคุณจะออกแบบวิธีไหนเนี่ยช่องทางที่คนพยายามจะจะจะเอาเปรียบคนอื่นมันมี
เขาซื้อกันได้ใช่ไหม อืม
ครับ
เพียงแต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกทำยังไงให้ให้ด้อยประสิทธิภาพของเขา ผมไป เก็บข้อมูลของการการสมัครเนี่ยผมพบอย่างหนึ่งว่าการจะไปสมัครต้องจ่าย สองพันห้าร้อย
อืม
อืมอืม
ก็จริงแต่การไปขอรับใบสมัครฟรีนะครับ
ครับ อืมอืมอืม
แล้วระบบของกกต.เขากำหนดว่าหนึ่งคนคุณขอใบสมัครใบสมัครจะตีออกมาเป็นชื่อคุณเลขบัตรประชาชนของคุณแ
ครับ ครับ
อืม
ปลว่าคุณจะไปขอแทนคนอื่นไม่ได้
ใช่
อืม
นั่นแปลว่าจำนวนคนที่ไปขอใบสมัครมันจะตีออกมาเป็นตัวเลขที่ตรวจสอบได้ว่า
ครับ ใช่
จนถึงวันนี้มีผู้สมัครมีผู้ไปขอ
มีผู้ไปรับใบสมัคร
ใบสมัครเท่าไหร่
อืมอืม
ผมจึงเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องลงทุนมากมายแค่ค่ารถไปที่สำนักงานเขตใกล้ที่สุดยื่นบัตรประชาชนให้เขาออกตัว ใบสมัครมา
ครับ
จะใบสมัครหรือจะไปสมัครหรือไม่แล้วแต่
เพื่ออะไรครับ
ตามอัธยาศัยเพื่อให้ตัวเลขนี้มัน ทำให้คนที่ประสงค์จะฮั้วต้องคิดหนักต้องทำงานหนักขึ้นต้องจ่ายมากขึ้น
ครับ ครับ
พอจ่ายมากขึ้นทำงานหนักขึ้นต้องมีคนเกี่ยวข้องมากขึ้นโอกาสที่จะไปฮั้วเอาคนที่เขาอยากจะเปิดโปงขบวนการฮั้วเนี่ยคือกลุ่มคนมากขึ้น
ใช่
นะเป็นพยานที่จะจับหลักฐานเอามาเปิดโปงทำให้กลุ่มฮั้วทั้งหมดเนี่ยมันพังไปหมดเนี่ย
ครับ
โอกาสที่จะจับโกงก็สูงขึ้น
ครับ
คือคือหนึ่งก็คือว่าถ้าถ้ามีตัวเลขผู้สมัครที่เยอะนั่นหมายถึงว่าคนที่กำลังเตรียมกันฮั้วจะต้องส่งคนตัวเองเข้าไปเนี่ยตามสัดส่วนที่จำนวนอาจจะต้องมากขึ้น
สมมติว่าในหนึ่งอำเภอมีคนที่อยู่สายนี้จนถึงวันสุดท้ายสิบ
ครับ
อืม
คน
อืม
อืม
คนจะฮั้วก็บอกวันสุดท้ายฉันหาไปสิบเอ็ดคนฉันชนะ
อ่า ครับ
อืม
แต่ถ้า
คุณก็ส่งไปยี่สิบ
ตัวเลข เขาดูจากตัวเลขการรับใบสมัครเฮ้ยมันเป็นร้อยมันเป็นพันว่ะ
ซึ่งสมัครจริงเท่าไหร่อาจจะยังไม่รู้แต่แต่มัน
อาจารย์ยังไม่รู้
ไม่รู้
รับลวงพลางเขาได้ว่าเขาต้อง
ใช่
ใช่
เตรียมคนไปเยอะขึ้น
ครับ
ใช่คุณจะหาคุณต้องหาให้เกินกว่า
อืม
หรือมั่นใจว่าได้ชนะพอยิ่งชนะคุณก็จะยิ่งต้องทุ่มยิ่งต้องหาคน
อืม ครับ อืม อืม
คนที่ทุนทรัพย์น้อยก็จะเออคิดหนักแล้ว
อืม
ครับ
คนที่ทุนทรัพย์มากทำเป็นกระบวนการก็อาจจะมีช่องทางของเส้นทางการเงินเส้นทางการสื่อสาร
อืม
นะฮะการหักหลังเปิดโปงกันเองสิ่งเหล่านี้เป็นตัวช่วยผมไม่ได้บอกว่ามันป้องกันได้แน่นอน
ครับ
สมมติสมมติมีคนมาบอกผมผมไปขอใบสมัครมีคนรู้จริงๆควรจะต้องเป็นความลับไหมฮะถ้าผมขอใบสมัคร
เขาเขารู้เป็นทางการนะรู้แต่ตัวเลขเนี่ยเขาสนใจก่อนว่าตัวเลขแล้วเขาก็จะคำนวณว่าอ่ะอำเภอนี้ไว้มีคนมาขอใบสมัครสมมติว่าสัก สองร้อยคนแปลว่าแต่ละสายเนี่ยมันจะมีแค่สิบคน
อืม
อ่าโดยเฉลี่ย
ครับ
ฉันก็หามาให้เกินสิบห้าคนสายนี้ฉัน
อืม
ไอแต่ละสายถ้าฉันหาได้สิบห้าคนฉันเหมา
ฉันได้ละ
อืมหรือหรือหรือเขาอาจจะมามาบอกผมอภิรักษ์ you จะต้อง you เอาไปสมัครไปแล้ว you สมัคร you เสีย สองพันห้าร้อย I ให้ you พันห้าร้อย
อันนี้เป็นปัญหาของกกตแล้วเ
ได้ไหม you
อืม
พราะเพราะ
ไม่ต้อง you ไม่ต้องสมัคร
ไม่กกต
ถ้ามันรั่ว
กกตเขาต้องปกปิดข้อมูลอย่างที่กกตบอกจะเปิดเผยเมื่อวันสุดท้ายแต่จริงๆแล้วดีกว่านั้นก็คือไม่เปิดเผยด้วยซ้ำ
ใช่ ครับ ครับ ใช่
ให้เขารู้กันเองแต่ว่า
อืม
อืม
มันยาก
ครับ ใช่
นะแต่แต่ก่อนจะถึงปิดรับสมัคร
ครับ อืม
ตัวเลขปั่นได้พูดพูดตรงพูดตรงๆช่วยกันปั่น
ใช่ ครับ
ปั่นให้คนที่จะไปฮั้วไม่รู้
การปั่น นอกจากทำให้คนไปหัวคำนวณยากมันยังทำให้บรรยากาศของคนที่เฮ้ยคนสนใจว่ะอะไรการเลือกสวครั้งนี้มันเป็นที่สนใจของประชาชนฉันน่าจะต้องยอมที่จะเสียสละลงทุน
อืม อืม ครับ
ไปรับ
อ่า
สองพันห้าร้อย ซึ่งวิธีการป้องกันที่ดีกว่าการไปขอใบสมัครเฉยๆคือไป
คือสมัคร
คือเข้าไป
สมัคร
ถูกต้อง
อาจารย์ต่อจากต่อถ้าเห็นด้วยต่อหน่อยครับว่าทีนี้สมัครไปแล้ว
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อย จะทำยังไงให้ป้องกันการฮั้วให้ได้มากที่สุดนะ
ครับ ครับ ผมเรียนอย่างนี้ว่า พอสมัครไป สองพันห้าร้อย เนี่ยนะครับ เอาล่ะ คุณเป็นผู้เลือกและผู้ถูกเลือกด้วย
อืม
นะ ในชั้นต้นเนี่ย พอเขาให้คุณสองคะแนนระดับอำเภอเนี่ยครับ คุณเลือกตัวเองก็ได้และเลือกคนอื่นก็ได้
อืม
แต่ที่มันจะตามมาก็คือว่า เป็น ผู้ตรวจการเลือกตั้งภาคประชาชน
อืม
พอเข้าไปคุณจะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น เข้าไปคุณจะสัมผัสคนที่เขามาพูดคุยกับคุณ
อืม
เข้าไปคุณจะรู้เลย ว่าใครคุยกับใคร ใครเป็นพวกใคร แล้วแบ่งกันยังไง
อืม
ยิ่งพอถึงตอนที่มันไขว้สายเนี่ยนะครับ มันจะยิ่งเห็นเพิ่มมากขึ้น
อืม
เพราะว่าพอไขว้สายเสร็จเนี่ยนะครับ ในแต่ละกลุ่มที่มันไขว้สายกันมันจะมี สามถึงห้า กลุ่ม
แล้วไม่รู้ล่วงหน้าด้วย
อ่ะไม่รู้ล่วงหน้าด้วย เพราะว่าแต่เดิมทีเนี่ย คุณจะเห็นแต่ในเฉพาะกลุ่มของคุณถูกไหมครับ
ครับ
แต่นี่พอไขว้ปั๊บเขาต้องจับฉลาก
อืม
ว่าไอ้สามกลุ่มหรือห้ากลุ่มไหน มันจะไปอยู่ใน
ใครจะมาเลือกกลุ่มนี้ใครจะมาเลือกกลุ่มนั้น
อ่า ถูกไหมมันจะไปอยู่ในส่วนเดียวกัน
ครับ
และทั้งหมดเนี่ยมันจะมีไม่เกินห้าส่วน เพราะว่ามันมียี่สิบสายถูกไหมครับ
ครับ
พอ พอเข้าไปตรงนี้เนี่ยนะ สามถึงห้า มันก็อาจจะมีห้ามีสี่อะไรก็แล้วแต่ แต่มันไม่รู้ว่าใครเป็นใครถูกไหม พอไปถึงตรงนั้นเสร็จคุณก็จะมองออกอีก คนที่คิดจะซื้อนะครับ คนที่เข้าไปแล้วช่วยกัน ไปเลือกจริง เอาเลือกตัวเองหนึ่งก็ได้ แล้วเลือกใครก็ได้ที่คุณเห็นเหมาะสมอย่างนี้นะ แต่คุณช่วยกันดู แล้วพอถึงตอนไขว้เนี่ย คุณก็จะช่วยกันอีก ก็ พอไขว้มันเลือกตัวเองไม่ได้ ถูกไหมครับ ต้องไปเลือกกลุ่มอื่นด้วยที่ไม่ใช่กลุ่มตัวเอง คราวเนี้ย ไม่มีทางรู้เลย สมมุติวันนี้พวกเราสามคนนะ กลุ่ม A กลุ่ม
ครับ
B กลุ่ม C นะ
อืม
ตอนแรกกลุ่ม C ซื้อกันไปละ นะ ผมเข้าไปของกลุ่ม C นะ อยู่ดีๆไขว้ จะรู้ได้ยังไงแล้วว่าผมจะได้ไขว้กับคุณอภิรักษ์ ผมจะได้ไขว้กับคุณมงคล อยู่ดีๆผมได้มาไขว้กับคุณอภิรักษ์ ได้มาไขว้กับคุณมงคล ไม่ได้ซื้อไว้เลย เอาเลยคราวนี้ทำยังไงอะ ถ้าจะซื้อนะ ต้องซื้อ ยี่สิบ กลุ่มเลย
ใช่
อืม
เพราะมันไขว้ไง
อืม
ถูกไหมครับ
อืมอืม
ไอ้คนซื้อเนี่ยสมมุตินะว่าจะซื้อจริงๆนะ คือจ่ายแบบ จ่ายแบบเละเทะไปหมดเลย แล้วอาจจะเป็นเบี้ยหัวแตกก็ได้ แล้วจะจ่ายเท่าไหร่อ่ะ